ค่อยเข้าไปในซอยใต้หมด
คลิปนี้บังจะมาสอนวิธีการทำเตาเผาเหล็กด้วยอิฐแดงแบบนี้นะครับอ่างบทั้งหมดในการทำเตาเนี่ยเพียงแค่สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับวิธีทำเนี่ยให้เราเรียงอิฐแดงแล้วก็สอดอิฐบล็อกแบบนี้นะครับย้ำนะครับสี่สิบบาทเนี่ยแค่เตาอย่างเดียวนะครับไม่รวมหัวพ่นแก๊สนะครับนี่อ่าก็เรียงแบบนี้เลยครับขั้นตอนที่ยากก็คือวิธีการเจาะอิฐบล็อกให้เป็นรูครับนี่วิธีการทำเตาง่ายมากๆครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเจาะอิฐบล็อกเจาะยังไง แล้วก็คือรูที่บังเจาะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้เจาะให้พอดีกับหัวเผาแก๊สที่เราต้องสอดเข้าไปนะครับ อ่ารูก็ประมาณนี้เลยครับรวมหนึ่งรูแล้วก็แคบหนึ่งรูนะครับ แล้วพอเอาหัวเผามาใส่ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับนี่เสียบพอดีเป๊ะแต่ว่ามันไม่ร่วงลงไปข้างล่างครับนี่มันยังติดอยู่ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบังสอนเจาะเลยดีกว่านะครับ อ่าอันนี้ของที่บังจะทำนะครับส่วนอันนี้ตัวอย่างที่บังจะโชว์อ่าอันนี้นะครับ วิธีการเจาะเนี่ย ให้เราไปหาค้อนกับตะปูแบบนี้นะครับนี่ตะปูยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือปากกาเคมีครับนี่ วิธีการก็คือเราจะเอาหัวเผาเนี่ยมาวางไว้แบบนี้แล้วก็ใช้ปากกาเคมีมาวาดวงมันไว้ครับนี่ นี่วาดไปเลยครับ อ่าจากนั้นนะครับ เราจะใช้วิธีการเอาตะปูตอกนะครับแต่ถ้าเราตอกสดๆเนี่ย อิฐบล็อกอาจจะแตกร้าวได้ครับเราก็ต้องใช้น้ำช่วยครับนี่ อ่าราดน้ำเข้าไปแบบนี้ครับให้มันซึมเข้าไปครับนี่ อ่าหลังจากรอน้ำซึมแล้ววิธีการทำก็คือการสกัดแบบนี้ครับนี่ใครใช้สิ่ว ก็จะทำง่ายหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้สิ่วแกะไม้เนี่ยก็ยากหน่อยครับนี่วิธีการสกัดเราสกัดแบบนี้เลยครับตอกไปเลยครับอย่าเคาะแรงนะครับถ้าเคาะแรงเนี่ยมันอาจจะร้าวได้ครับต้องค่อยๆเคาะครับน้ำเนี่ยมันทำให้ปูนอ่อนลงครับนี่แล้วเวลาเราตอกมันจะไม่แตกมันจะไม่ร้าวครับแต่มันจะหลุดครับนี่ทรายที่ติดอยู่กับปูนมันจะหลุดออกมาแบบนี้เลยครับนี่เดี๋ยวบังขออนุญาตกอคลิปนะครับเพื่อความรวดเร็ว ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนี้เนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าพังเนี่ยเราต้องหาอิฐบล็อกอันใหม่มาทำเลยนะครับนี่ หลังจากนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ เรามาดูวิธีการใช้งานนะครับขั้นตอนการใช้งานจริงๆเนี่ยเราต้องเปิดรูให้อากาศเข้าด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์อ่าแล้วก็ไฟมันก็จะไม่ร้อนนะครับอ่า นี่นะครับอ่าแล้วก็สายนะครับบังแนะนำนะครับให้พาดเกี่ยวยาวๆแบบนี้นะครับนี่ อ่าอย่าปล่อยให้มันอยู่ใกล้เตามากเกินไปนะครับเดี๋ยวสายมันจะละลายครับนี่ ประสิทธิภาพก็จะประมาณนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวบางจะทิ้งไว้เดี๋ยวมาดูตอนมันค่ำๆนะครับดูนะครับว่าสีมันจะแดงแค่ไหนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับถ้าจะให้มันเร็วแรงนะครับแนะนำให้ใช้พัดลมหรือว่าที่พัดเนี่ยอัดอากาศเข้าไปนะครับมันจะได้ไฟแรงๆครับนี่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสีเหล็กจะเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้บังไม่ได้ทำต่อเนื่องนะครับคือ อ่าบังปิดคลิปแล้วก็บังมาถ่ายใหม่นะครับนี่กลัวเปลืองแก๊สครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสีมันจะเป็นยังไง นี่ครับก็แดงแจ๋ประมาณนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวมาดูนาฬิกานะครับนาฬิกาโอ้โห นี่ครับพอปิดแก๊สปุ๊บเห็นไหมครับ อ่าตอนนี้หกโมงสี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ในคลิปคือเหล็กตะไบนะครับตะไบเหล็กอ่าสามารถเอาไปทำมีดได้เลยครับนี่ โอเคเดี๋ยวบังพาไปชุบแข็งนะครับนี่ ชุบแข็งตึงๆชุบแข็งโหดๆมาดูนะครับว่าชุบแข็งกับอะไร นี่ครับ จ๋อมเลย